ตัวหนึ่ง
แล้วยายห่อข้าวต้มแล้วยายห่อยายห่อ
นี่ตัวที่สอง
ยายถนัดจะเลยเหรอยายคนแก่คนเก่าคนแก่ส่วนห่อยังงาม
เฮ้ยสองห้า
นี่มีสอนห่อ เฮ็ดบุญเฮ็ดบุญมื้ออื่นนี่บุญวันพระใหญ่
ไอ้ชนในขนาดก็จึงลังช่วยจึงตัวช่วย
ห่อนำกันเด้อ
ไม่ได้ไปช่วย
ห่อข้าวต้มซอยกันเด้อมื้ออื่นเอาบุญนำกันเด้อนี่เด้อ เอาบุญนำกัน มาว่า
มนต์พระมางานเด้อบ่าวพาน มนต์พระมางานเด้อ งานเฮือนดีมื้อแรงนี่
ห่อข้าวต้มห่อข้าวต้มห่อข้าวต้มก่อน
เอ้ย ลูกน้องเจ้าบ่ไหวเลย
ห่อข้าวต้มก่อนห่อข้าวต้มก่อน
เอาไปจีเอาไปจี
มื้อวันพระมื้อวันพระห่อข้าวต้ม เอาบุญก่อนเอาบุญก่อน
บอกว่าฟังเอาไปจี
เอาบุญนำกันก่อนเด้อเอาบุญนำกันก่อน
เอ็ดอยู่บ่
ห่อข้าวต้มจ้าห่อข้าวต้ม ห่อข้าวต้มนำกันเด้อนี่เด้อมื้ออื่นวันพระ ไปวัดไปวัด
พระวันดับ
มันดับมื้ออื่นดับบ่พอ โอ้มื้ออื่นวันดับเนาะพระใหญ่ดับมื้ออื่นดับเดือน
ดับเป็น10แล้วเนาะ
เดือน10เนาะขึ้นเดือน11ออกพรรษา แม่นแม่นดับเดือน10ดับเดือน10ห่อข้าวต้ม มื้ออื่นวันดับเด้อจ้าเด้อมื้ออื่นนี่ดับเดือน10ขึ้นเดือน11อีกประมาณจักมื้อ10กว่ามื้อนะพอออกพรรษาเนาะประมาณ10กว่ามื้อออกพรรษาแล้ว มาเด้อมาเด้อห่อข้าวต้มมาเด้อเมียสอนอ้าวหันกลับไปเมียสอน ออกพรรษา อีก10กว่ามื้อก็ออกพรรษาห่ออีกเทื่อนึงมื้อนี้วันพระ ห่อสำห่อก้อนนี่เนาะนี่เปาะไอ้เปาะห่อได้เปาะ
ได้หนูนึก
นี่ห่อได้แล้วเด้อนี่เด้อยังงามยังงาม
ที่ใส่บัตร คือ
ตัวกันแท้
ห่อได้ห่อได้